อาตมาได้รับนิมนต์จากฝรั่ง 5-6 ครั้งแต่ครั้งนี้รู้สึกรุนแรงหน่อยถวายที่6 เอเคอร์ แล้วก็บ้านอีกหลังหนึ่ง ยอมยกให้สร้างเป็นวิปัสสนา center ขึ้นที่นิวเซาท์เวลส์ออสเตรเลีย เมื่ออาตมาได้รับนิมนต์แล้วยังไม่คิดใหญ่ไฟสูงถึงขนาดนั้นว่าเราจะต้องไปที่โน่น คิดอย่างเดียวว่ายากดีมีจนจะอดทนกัดกินก้อนเกลืออยู่กลางโคกเมืองสกลนครอันแห้งแล้งบ้านเรานี่ มีความน้อยใจบางครั้งสมัยก่อนว่าทำไมพระเมืองสกลเรานี่ก็ดีพระภาคอีสาน ไปเรียนกรุงเทพมีความรู้มากๆเป็นมหาปริญญาได้ด็อกเตอร์ได้ปริญญาบางทีเป็นพระครูเป็นอะไรขึ้นมา ไม่อยากกลับบ้าน กลับมาบ้านอยู่บ่ได้เพราะสามมื้อย่านเป็นโรคขาดอาหารย่านเป็นโรคกระเพาะตายแนวกินบ่แซ่บคือกรุงเทพ รีบกลับ แล้วก็ปล่อยให้หลวงพ่อหลวงตางกเงินเงินเฝ้าวัดเฝ้าวาไป หาคนที่มีคุณภาพทางศาสนา หายากอาตมาเองก็ไม่มีความรู้จบชั้นป.4 นักธรรมตรีก็ไม่ได้ ก็รู้สึกว่าช่างอาภัพเหลือเกินเราชอบเรื่องสมาธิภาวนาไม่ถนัดในการเทศการสอนต้องโดดเหยงๆมาเทศมาสอนแต่ละงานที่ชอบที่สุดกลับไม่ทำ ท่านทั้งหลายในนี้ทุกคนอาจจะเข้าใจว่าอาตมาเป็นนักเทศนักสอนนักปาฐกถาและพอใจที่จะทำงานนี้ความจริงเป็นงานที่ไม่ถนัดเลย งานที่ถนัดที่สุดชอบใจที่สุดไม่เบื่อหน่ายคือ สมาธิภาวนา วันวันหนึ่งไม่ให้เห็นหน้าใครยิ่งดีเลยขออภัยพูดแล้วพูดอีกเป็นร้อยครั้งแล้วคำนี้ ไม่ใช่ตั้งใจตั้งแกล้งพูดอย่างนี้มันเป็นความจริงว่าวันใดอาตมาไม่มีคนมาหานั้นเป็นความสุขที่สุดได้อยู่กับสมาธิ มันเป็นอย่างนั้นแต่เสร็จแล้วต้องทิ้งสิ่งเหล่านั้นหยุดไปซะก่อนอาศัยติดไดชาร์จเอาไม่ต้องไปชาร์จแบตเตอรี่ที่ไหนเอาไดชาร์จมาติดไว้ไปไหนก็ชาร์จมันไปเรื่อยเวลาใดไม่ได้พูดไม่ได้เทศไม่ได้พูดคงก็ทำสมาธิอยู่ในรถในเรือมันเรื่อยเปื่อยไป เรียกว่าคนลักฆ่าไก่คนใบ้ฆ่าไก่จับยัดเข้าหูดังเนี่ย มีสติอยู่ทุกลมหายใจไว้นี่พอ มันไม่มีโอกาสที่จะไปนั่งหลับหูหลับตายุบหนอพองหนอพุทโธสัมมาอรหังนิพพานในเขาเมืองคนอื่นเช็คลากไปไทยลากมาแขกลากไปมันไม่ได้หยุดได้หย่อนไปอย่างนั้นก็เลยต้องทำอย่างนี้ เป็นอันว่า เดี๋ยวนี้พวกฝรั่งมีความสนใจ อาตมาก็ไม่เอาไม่เอานะ ไม่เอาตั้งใจจะอยู่ที่บ้านเราเมืองเราเพื่อทำประโยชน์ทีนี้มองดูต่อไปในต่างประเทศในยุคปัจจุบันนี้ ฝรั่ง ต้องเดินทางไปจ้างเรียน สมาธิภาวนาที่ฝรั่งเข้ามาศึกษามาค้นในประเทศไทยเพราะได้แบบอย่างเนี่ยเขากลับไปบ้านทำอะไรรู้ไหมนี่จุดหนึ่งที่น่ากลัวที่สุดฝาก ท่านสมาชิกพุทธสมาคมอย่าหลงละเลงดีใจปลื้มปีติว่าศาสนาเราดีแม้แต่ฝรั่งมั่งค่าก็ยังสนใจอาตมาอยากบอกท่านทั้งหลายว่าอย่าเพิ่งดีใจ พระพุทธเจ้าเคยพูดไว้ในพรหมชาลสูตร ไปเปิดพรหมชาลสูตรสูตรแรกของพระสูตรทั้งหลายทีฆนิกายมหาวรรค เล่มที่9ศิลขันธวรรคสูตรเปิดปุ๊บเห็นปั๊บ ที่เขาด่าพระพุทธเจ้าตลอดทาง ตลอดทางราชคือไปปาวาด่า แต่ลูกศิษย์สรรเสริญหัวหน้าด่า พระที่เดินตามพระพุทธเจ้าได้ยินแต่เสียงด่าไปตลอดกับเสียงสรรเสริญ หัวหน้ามันด่าลูกศิษย์มันสรรเสริญ ไปถึงนู่นคุยกันว่าทำไมหัวหน้ามันด่าลูกศิษย์มันสรรเสริญ พระพุทธเจ้าท่านเดินไปถึงได้เห็นพระคุยกันก็ถามว่าพวกท่านคุยกันเรื่องอะไร พระก็บอกว่ากำลังคุยกันในเรื่องนี้เล่าให้ฟัง พระพุทธเจ้าบอกว่าเวลาใดเขาสรรเสริญอย่าพึ่งไปดีใจ เวลาใดเขาด่าอย่าไปโกรธ ต้องมองให้ดีๆโยนิโสวิจิเนธัมมังปัญญาจะทั้งวิปัสสติ จงค้นคว้า สอบสวนธรรมนั้นถึงต้นตอถึงรากเหง้า ถึง factor ถึงส่วนประกอบของมันจึงจะเห็นด้วยปัญญาอันชัดเจน อาตมาไม่ดีใจละ ฝรั่งมานิมนต์อาตมาไป 5-6 ครั้งเขียนจดหมายถามมาทางจดหมายอาตมาตอบทางเทปส่งไป ไม่ดีใจส่วนมาก ถามมาเราก็มักจะตอบข้ามอะไรรู้ไหม คัมภีร์ไบเบิลอันเป็นคำสอนของศาสนาคริสต์นั้น มีหลายส่วนที่เป็นส่วนดีๆเกี่ยวกับหลักธรรมที่ทำลายความยึดมั่นถือมั่นอันเป็นหัวใจของพุทธศาสนาเช่นกัน คือทำลาย attach เนี่ย ขออภัยพูดภาษานี้หน่อย ทีนี้อาตมามักจะไม่ทิ้งหลักของคัมภีร์ไบเบิลนั้นด้วย ทั้งหมดนี้คือไม่ไว้ใจว่าที่เขาถามมาเนี่ย เขาถามเพื่ออะไรบ้าง บางครั้งมีผู้หญิงฝรั่ง ไปอยู่ที่วัด เป็นผู้หญิงสาวๆสวยๆด้วย และทำยังไงท่านหลายลองคิดดูเป็นดาบสองคมก็ได้อาตมาไม่ไว้ใจถ้าผู้หญิงฝรั่งมาก็ไม่มีโอกาสเท่าที่ควรที่จะสอนธรรมะให้กับเขาอย่างละเอียด แล้วการนุ่งห่มของเขานั้นไม่สุภาพเรียบร้อยเหมือนพวกเราพระพุทธเจ้าว่ามาตุคามผู้นุ่งชั่วห่มชั่ว ระวังให้ดีแล้วพระที่วัดก็มีแต่พระหนุ่มเณรน้อย อาตมาจึงหนักใจอยู่ก็เลยซื้อที่ขึ้นมา26 ไร่แล้วก็ยังมีที่ต่อกันเขาจะขายยังไม่มีที่ซื้อจะทำเป็นนิเพทนานาชาติฝรั่งมาให้อยู่นู่นไม่ให้มาปนไม่มามิกซ์กัน เพราะมิฉะนั้น มันจะคลุกเคล้าจะสับสนปนเปไปใช้ห้องน้ำเดียวกันไปใช้อะไรกันเข้า ฝรั่งผู้หญิงนั่น ดูแล้วไม่เหมือนชาวบ้านบ้านเราดอก ก็เลยคิดถึงเรื่องนี้ขึ้นมาฝรั่งสนใจอย่างที่วัดเนี่ยมีมาศึกษาธรรมะเรื่อยๆแต่ก็ไม่ใช่สิ่งที่เราจะต้องมาภาคภูมิใจและดีใจเป็นดาบสองคมก็ได้ อาจจะมาในแง่เพื่อจะทำลายพุทธศาสนาก็ได้อีกประการหนึ่งถ้าเข้ามาในความปรารถนาดี แต่ความรีบร้อนผลีผามของพวกฝรั่ง พื้นฐานทางวัฒนธรรมของเขานั้นไกลห่างกันมากจากเราอาตมากล้าพูดได้เลยว่าถ้าจะมาฝึกสมาธิใส่กัน ฝึกฝรั่ง7 เดือน ติดต่อกันอย่างมีระบบ ฝึกคนไทยที่นั่งสลอนอยู่นี่7 วันเก่งกว่า แต่เสียอย่างเดียวว่าไม่เอาจริงคนไทยเรายังไม่พร้อมที่จะให้ฝึก ที่อุตส่าห์ประกาศ ไปรวมกันนัดพบผู้ใฝ่ธรรมเพื่อจะฝึกสมาธิดู นั่นก็ยังมีมาที่ใฝ่ธรรมนั้นมาจากต่างจังหวัดมาก แต่พวกเรายังไม่มีดอกสกลนครยังน้อยยังไม่ตื่นตัวในด้านนี้แต่คิดว่าต่อไปคงจะตื่นกัน ไม่ใช่เรื่องอาภัพเพราะว่าเรามีเชื้อไฟมีพ่อมีแม่นับถือศาสนานี้มาตลอด เดี๋ยวนี้ก็เลยเป็นอย่างนี้พวกฝรั่งต้องเดินทางไกลๆไปจ้าง เดือนละ 20,000 บาทค่าจ้างเรียนสมาธิ เมื่อฝรั่งบางคนมาเรียนพุทธศาสนามาฝึกสมาธิภาวนานิดหน่อย แล้วเขาก็จะกลับไปรู้บ้างไม่รู้บ้างไปตั้งสำนักสอน อย่างศูนย์อย่างวิปัสสนาอะคาเดมีอะไรต่างๆพวกนี้ ไปแล้วเป็นไงอันนี้ที่พระพุทธเจ้ากล่าวว่าศาสนาจะเสื่อมเพราะเหตุแห่งสัทธรรมปฏิรูปจะเกิดขึ้น คือธรรมะปลอมจะเกิดขึ้น เมื่อพื้นฐานทางวัฒนธรรมเขาไม่มีพร้อมเนี่ยเขาจะ adjust เขาจะปรับปรุงหลักธรรมคำสั่งสอนของเราเนี่ย ให้ไปเข้ากับพวกคำสั่งสอนของพวกเขาเพื่อความถูกจริตจากก้านของชาวฝรั่งเมื่อนั้นธรรมะปลอมก็จะเกิดขึ้น สัทธรรมปฏิรูปจะเกิดขึ้นกลัวจะเอาไปปูยี่ปูยำเป็นสินค้าเป็นพาณิชย์โดยเฉพาะอย่างยิ่งคือการจัดคอร์สระบบอบรมแล้วเก็บเป็นเทอม อย่างที่ธรรมคีรีที่ประเทศอินเดีย นั่งรถไฟจากบอมเบย์ไปนาสิกเนี่ยมีภูเขาเตี้ยๆอยู่ลูกหนึ่งเขามีธงตั้งไว้สูงๆแล้วเขียนป้ายเป็นภาษาฮินดูภาษาตุรกูภาษาฟอสโตแล้วก็มีภาษาอังกฤษว่าธรรมคีรี ตรงนั้นน่ะสองผัวเมีย แขก ตั้งสำนักสอนวิปัสสนาฝรั่งจองล่วงหน้ากันตลอดเวลา3 เดือนต้องบุ๊กล่วงหน้าเต็มอยู่ตลอด คอร์สหนึ่งก็คิดเป็นเงินประมาณ 20,000 บาท นี่เป็นห่วงเอกอันหนึ่งว่าศาสนานี้แทนที่มันจะเจริญอย่างรวดเร็วมันกลับจะนำไปสู่ความเสื่อมเจริญไปสู่ความเสื่อมก็ได้ ฝากเราชาวพุทธสมาคมให้สนใจในเรื่องนี้อีกด้วยอีกประการต่อมา เดี๋ยวนี้ มองมาดูในประเทศของเรา สถานการณ์พุทธศาสนาในยุคปัจจุบันเนี่ย ประการหนึ่งดูเหมือนจะเจริญคือคนสนใจในเรื่องสมาธิภาวนาซึ่งเป็นหลักธรรมชั้นสูงซึ่งแต่ก่อนนี้ไม่ค่อยจะมี เรื่องบวชชีพราหมณ์เนกขมจารีเนกขมจารินีแต่ก่อนไม่เคยเห็นถามพ่อใหญ่แม่ใหญ่รุ่นเนี้ย30 ปี 40 ปีก่อนเคยเห็นไหมไม่มีไปจำศีลกับไป พอได้นอนวัด พอให้มันแจ้งตื่นมาไปเว้าพื้นลูกเคยเว้าพื้นลูกไผ่อยู่หันแล้วพอแล้วว่าได้บุญ ไม่มีดอกที่จะมานั่งสมาธิภาวนาครูบาอาจารย์ก็ไม่แนะนำพร่ำสอน อะไรต่างๆอย่างนี้แต่ต่อมาในสมัยก่อนนั้นเราจะเห็นอย่างนั้น คือมันหายไปเรื่องสูงๆทำเมื่ออันจะมาใช้ในการดำเนินชีวิตนั้นทั้งหมดนั้นก็ไม่ใช่ความโง่ ไม่ใช่ความเสียหายอะไรของพ่อแม่โบราณของเรา เป็นเพราะเหตุว่าในสมัยนั้นท่านไม่มีความทุกข์เหมือนพวกเรา ไม่จำเป็นต้องมีสมาธิไม่จำเป็นจะต้องมีภาวนาอะไรมากเป็นระบบ antibiotic คือต่อต้านเชื้อที่จะก่อให้เกิดความทุกข์เป็นระบบ immunity ภูมิต้านทานต่อความทุกข์ทางจิตใจ สมัยก่อนคนมีความสุขใจตามประสาบ้านนอกบ้านนากันสบายๆ